โอ้โห ว้าว มันต้องไปจัดการแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ทำลายบ้านมึงเออ หืม แปลกๆว่ะ ทำไมที่นี่ไม่เห็นมีผีมาลบกันเลย ไอติน มึงก็ขึ้นเรือไหม ครับพี่ โอ้ แต่ว่าโทรทัศน์นั้นเหมือนสัญญาณไม่เห็นแต่ติดเลย ใช่สิ ไอติน เดี๋ยวกำลังให้ทุกคนนั้นไปพาสู้รบกันกับผี ใช่ใช่ ฮะ วาย วาย ว้าย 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 เออเออเออ เออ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  ว้าว ว้าว เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาหากู ว้าว เฮ้ยไปไปไป ถอยไปเดี๋ยวนี้ไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอย่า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 เข้ามาอย่าอย่า เออ เออ อู้ ว้ายว้ายกูเจ็บ ว้าย กูตาย เฮ้ยอย่านะไอ้กระหังไอ้เหี้ย เฮ้อ มันมาแล้ว ทุกคนมาเดี๋ยวนี้เลย มาสิ เฮ้อ เฮ้อ เออ เฮ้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  โห พายุงวงช้าง หนีเร็ว ใช่ครับใช่ครับ วายวายพายุงวงช้าง มันมาแล้ววาย ผีทั้งหลายทุกคน ยึดเมืองของนี้อยู่แล้ว กลับเป็น เมืองของพวกเรา อันนี้คือเป็น เมืองของพวกเขา เย้เย้ เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยแล้วทำผมครับ เฮ้ย หัวหน้าครับ ผมว่าผมจะฆ่าตัวไหนครับหัวหน้า ก่อนเลย เล่นผู้นั้นก่อน โอเค เอ๊ก็ได้เลย <laughs> ว้าย โอ้ มันมาแล้ว ว้าว โอ้เอาทำไงดีกันเนี่ย เราก็ไม่รู้ <laughs> โคตรแย่มากโอ้ <laughs> ต้องจัดการฆ่ามันก่อนนะ <laughs> ว้ายมันมาแล้วจะทิมจูแล้วว้าย แอะกูตายควยกู เอาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยว้าย โอ้โห มันแย่มากแล้วเกิน โอ้โห เราอยู่ในเมืองไม่ได้แล้วมันมีผีตัวนั้นมีแต่พายุงวงช้าง ใช่เลยสิโอ้โห มาเลยจะไล่ยิงแล้วนะ โอเคอยากตายเข้ามาเลยเออมีใครอยู่เปล่า เอ๊ะเอ๊ะเอออยากดีดก้านโล่ไว้นะเออเออเอ๊ะ เอ๊ะต้อง อยากตายเข้ามาเลย โอ้ยนั่งระหวาดระแวงเฉย แต่ทำไมคนนั้นนั่งระหวาดระแวง ยักษ์ใช่ไหม ใช่ หนึ่งทุ่ม โอ้ยนี่มันยากจนแล้วเกิน ที่นี่นั้นยากมาก โอ้ยตายแล้ว โอ้โห หืม เสียงอะไรน่ะ โอ้ ว้าย พายุงวงช้าง ทุกคนหนีเร็ว ฮะฮะ มันมาแล้วเหรอพายุงวงช้าง ว้าย ว้ายว้าย มันมาแล้ว ว้าย โอ้โหหนีไปหมดแล้วมันต้องไปตามมาแล้วเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน มันหนีไปหมดแล้ว มันก็ วิ่งไปตามมันเถอะ เออ ว้าย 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 เอ๊ะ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 ไปตามมันให้มันจับได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อื้อหือสมน้ำหน้าว่ะ ไอ้คนชั่ว อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวไปตามหามันเร็ว ตามหาอีก เออ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยพายุงของช้าง โอ้โหทำไงดีเนี่ยโอ้โห รีบวิ่งเถอะไอติน โอเค รีบไปอยู่ในถ้ำ เออโว้ โว้ได้ปิดนี่แล้วเย่เย่ โอ้โห โอ้โหยไอ้พวกโง่เอ้ย ไอ้กลาหัง แม่ง ทำอย่างนี้ได้ยังไง ไปไม่ทันเลย เอออะไร กูก็ผิดไปเองไง โอ้ยตายแล้วอะไรของมึง เป็นเหี้ยอะไร สิบโมงต่อมา โอ้ยต้องตามหา คนแล้ว ได้ออกมาเดี๋ยวนี้เลยออกมาออกมาเดี๋ยวนี้โอ้ย โอ้ย ต้องตามหากี่รอบวะเนี่ยโอ้ย ไอ้พวกมนุษย์อยู่ไหนวะ โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้เลย ว้าว้าออกมาออกมาเลยออกมาเฮ้ยมันไปไหนอยู่แล้ว โอ้มันหาอะไรไม่เจอเลย เออ กูไม่รู้อ่ะ กูต้องทำยังไงดี เอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนออกมา ตอนตอนนี้นะครับ แล้วจะสู้เปล่าสู้หรือไม่สู้ ผมสู้เลยครับ เออ แล้วไปหาอาวุธเองได้แล้ว ต้องหาอาวุธให้เจอ ได้เลยครับได้เลย เอออย่าให้ ไม่มีอาวุธนะ ถ้าไม่มีอาวุธก็มึงตายเลย ไม่มีคนที่อยู่แล้ว โอเคเลยครับ แต่ตอนนี้นะครับ ต้องสู้รบกัน แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตสงบอีกครั้ง เย่เย่ โอเค ต้องจัดการที่ไม่ไม่มีมนุษย์อีกต่อไปแล้วเอาให้สูญพันธุ์ไปเลยเย่เย่ เฮ้ยไอ้พวกยักษ์ ร้องดิ เออ ไป บูบ เออเออเออ เออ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  ตายเถอะตายเออเออฆ่ามันฆ่ามัน ตายที่เหลือให้ตายเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าจะไล่กัดกินมึงฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เดน ฮึ อืม นี่ ราชาผียักษ์ เกิดให้ผู้อื่นล้มปะตายไปทำไม ทำไมไม่โชว์กล้าหาญของพวกเรา มาดุงเถอะเถอะ ซุ่มต่อ เบิ่งแล้วครับ เบิ่งแล้วครับ เบิ่งแล้วเหรอ เบิ่งแล้วครับ ผม ทานอะไรไม่ออกเลย โอ้โห เอาเฮ้ย ไอ้เต้น โอ้ เข้ามาเลยดิอยากตายเข้ามาเลย เฮ้ยไอ้ยักษ์เป็นอะไรของมึง เฮ้ยต่อยกันอะไร ต่อยหาพ่อมึงไงครับ เออทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ โอ้ยต่อยอะไรไม่รู้ งั้นกูฆ่ามึง อืม ฮ่อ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  อ่อนหักชิบหาย ฮ่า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 โอ้หัวหน้าชนะแล้ว เย้ เอานี่คืออะไรวะเอา โอ้โอ้ยต้องทำไงดีแล้ว เออ ฮะฮะฮะ โอ้ไอติน เธอมีพลังเยอะแล้วโอ้ เฮ้ยถูกปลดปล่อยแล้ว โฮ่ ฮะทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ อือ อ๋อ ตายโอ้ ออกแรงแล้วก็สำคัญ มึงหุบปาก เออ อ๋อ โอ้ โอ้โอ้ ว้าว ว้าว ในที่สุดแล้ว เย้เย้ชนะแล้ว พวกเราชนะแล้ว เย้ เอาเฮ้ย หัวหน้าตายแล้ว โอ้โห โอ้เราแหลกสลายหายไปแล้วว้าย แต่ตอนนี้พายุงวงช้าง สงบลงแล้ว เย้เย้ เย้เย้เย้ใช้ชีวิตปกติอีกแล้ว เย้ เย้ โอเคได้ชนะแล้ว เราทำเก่งมากเลย อู้หู